อัสสลามุอะลัยกุมครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาพบกันแล้ววันนี้กับบังกบตั้งแต่ครับ วันนี้ก็ แกงส้มปลามง แกงส้มปลามงเลยเพื่อน แล้วก็ ปลาราปลาราปลารา แล้วก็ปักโนปักโน แครอทแครอท แล้วก็ <laughs> วันนี้มีลูกเนียงแซลมอนครับ <laughs> ลูกเนียงแซลมอน ไอ้นี่ไม่แซลมอนครับ ไอ้นี่ลูกเนียงโอน เอออันนี้น้ำปลา อันนี้ผักกาด ผักกาดดงครับผักกาดดง มามามาคนพันมา ได้เวลากันเลยก็ จัดกัน ไปชดไปชดไปชด เพิ่มความเค็มหน่อยๆ ผมล้างมือเลยนะครับ เดี๋ยวข้าวโรน <laughs> ข้าวโรนบนบนนะ พิมพ์ไม่ได้ข้าวโรน ไม่เชื่อมัน มันบนเลยขึ้นน้อยเลยก็ แกงต้มเป็นเบอร์เลย แกงต้มปลามงกับผักบุ้ง สุดเลย ยกถังบงเลย อืม มาครับเพื่อนๆมา เอาจากว่าเสียงพ้นกันเลย ปลาร้าปลาร้า เตรียมข้าวร้อนๆปลาร้านี่ สุดเลย อย่างมัน ลิ้นแมวว่างเลย กินลูกเนี่ยมันอะไรเยอะน่าได้ แล้วไม่ต้องแรง ปลามงมันครับ ปลามงสดๆมันว่าเลย ผักกาดดอง อืม เดี๋ยวตีน้ำก่อน น่าอร่อยจัง โอ้โห อร่อยเลย อันนี้เป็นผักกาดดองว่านนะ อร่อยอร่อย ข้าวเลยแกงส้ม แกงส้มผักบุ้ง สุดเลยเบิดมา รอบดียังผักกาดดอง อร่อยเลย ก็ครับ
คนนั้นกัน คนนั้น
เนี่ย ป้านเลย กินสุดยอดเลยลุงหนึ่งครับมัน
เจ็ดเอา
มีมีมีลงมี
เอาเลยเอาเอาไปก้อนหน้าร้านนั้น มาข้าวมาเร็ว
เดี๋ยวบ้าง
มากินข้าวก่อนนะ มาเร็วมากินข้าวก่อนมาเร็ว
อร่อยนะยัง
อืม
มา
มาเร็ว
ไหลรถกันยุ่นเหรอ
มาเก้า
มา เดี๋ยวให้อะไร มันเก็ตอันเนี้ยเก็ตกดไปเลยเห็นไหม
อืม
หน้าร้านเนี่ย
อืม
ได้มาเร็ว มึงเบืองยังเร็วเอาวะ อ๋อครีมเยอะยังไม่มีที่เนาะ มีแต่ครีมออฟ ที่จะแอดที่ช่อง
เดี๋ยว
มาเร็วนะ
แค่กินกูเดี๋ยวปวดมามีประจำ
ยังไม่ไปกิน
แค่กินเดี๋ยวปวดนะ เดี๋ยวควายไปแล้วอ่ะอะไรมา
อันของเรากัน
อ๋อ เอา
อ่ะบอกนี่น้อย
ได้ที่ไหน
ไอ้คนไหนจะไอ้ เออ เขาดื้อเวลากินข้าวอะ
แล้วไม่ได้ว่าเลย โอ้ย อร่อย เออตาขาเมีย ผมจ้องก็ยากเพื่อ
ไม่เคยใช่
เออแค่วันนี้นะ
น่าจะ น่าจะ มันเข้ากอง
นอกโต๊ะแล้ว เรามีปากเป็น ดี นี่ไม่เอาเฮ้ย เป็นไม่เป็น
สุดเบอร์เลยครับแกงส้มปลามงครับ ปักบุง
กดจ๊อกจ๊อก
คนดกดก
เรียกว่า ก็ลูกเนียงสมาน ไม่พูดเลย
อัลฮัมดุลิลละ แล้วก็พูดเบิ่นๆมากๆครับที่เข้ามารับชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ครับผม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่กดติดตามให้เราแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ครับ ที่ยังไม่กดติดตามให้ที่แล้วก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ลานเรา
ขอบคุณมากๆเลยครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับผม